ได้ มาร่วมงานบุญงานกฐินของเรารับนะครับไปรับของจากทางคณะเจ้าภาพด้วยนะครับที่มาถึงหน้าศาลาของเรา ในเรื่องของค่าเสาศาลานะครับเป็นจำนวนเงินได้นำเงินเข้ามาให้นะครับก็ขอแสดงการต้อนรับนะครับทางคณะเจ้าภาพนะครับไปจัดพื้นที่ให้นะครับจัดเตรียมโต๊ะขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับ
สาธุมะยังพันเตระพนาทายะ
ทังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสมาธิยามิ มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทัง
ติปฏิภาหายะสัพพสุมังคลัง
ยัมปิพุทธานัง อามิ สัมโพธิอัตเวสันตตวะ สหัสระโมตมังกโยปันตานายกุญจมวะอัปมาโตจเอโตทางเตชะสาภวตุเตชะยมังคลาตาทาวันติโยธนาปะทาปุริมาลวันตังเดีย อาตมันโนเจตวามุเน ตังเตชะสาภวตุอานันทปุตตะคังวิปุลยนโลตมันโยยันตุชยมังคะเลอปะระ ตังมังปะตัง ปะตัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะยะ ตลอดกาลและนานเทอญ
ไม่เรียง
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่น้องจะไปศาลาหน่อย
กฐินลักษณะนี้เรียกว่า พระองค์เองที่ว่ากฐินถ้าหากว่าจะมาร่วมก็ไม่ต้องมาต้องตั้งองค์กฐินอย่างนี้ วัดนั้นไม่มีใครจองเลย ลูกเป็นหลานเป็นผู้ใกล้ชิดรอบนอกรอบมันจบพอดี เอาละบัดนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญขอให้ทุกท่านได้สงบจิตสงบใจ สงบอารมณ์ทุกอย่าง เทมิกา ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัก
สามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อิมังพันเต อิมัง สัพข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งของที่เป็นบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เอาละครับ ผ้ากฐินท่านเลือกสรรให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เชิญเอาตลปัตรในช่วงนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นภารกิจ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์พร้อมด้วยคุณโยมแม่จำปีจิตมงคลและครอบครัว
สามท่านครับสามเจ้าภาพเจ้าภาพละหนึ่งผืนเชิญครับ นั่นแหละครับท่านพันตำรวจนั่นแหละครับนะครับผ้าสบาย อยู่สามองค์ด้วยกัน สุดๆเลยนะครับ ครับครับครับ องค์สุดท้ายองค์สุดท้าย ต่อไปผมจะได้นำกล่าวคำถวายพระป่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอิมานิมะยังพันเต ปังสกูละจีวรานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ผ้าที่วางอยู่บนพานเอาผ้าเพราะว่าทุกต้นนั้นมีเจ้าภาพมีเจ้าของ ครับต้นไหนที่
ก็ขอเชิญนะครับทางด้านล่างถ้ายังมีเยอะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆถ่ายไปจะเป็นที่ก่อน
เจ้าของผ้าไตรจีวรที่อยู่บนพานวางด้านหน้า ได้อานิสงส์สองต่อเลยนะครับ ได้อานิสงส์ต้นนี้ด้วยนะพ่อ จตุปัจจยานี้ เชิญถวายได้เลยครับท่านที่มีกำดอกไม้ในมือ มีซองปัจจัยในมือถวายได้ประกาศให้ทราบ โดยทั่วกันแล้วก็จะยกถวายท่านทราบยอดแล้วก็แจ้งมานะครับ ก็จะ ประกาศให้สาธารณชนได้รับทราบว่าสายของท่าน ได้ยอดเท่าไหร่เมื่อได้ยอดแต่ละสายแล้วก็จะอยู่ใหญ่ด้านหลัง ด้านหลัง เดี๋ยวคุณแม่อัมพรสุขใสหรือว่า เจ๊ซิม แซ่ชัวลากมากับมือเลยหลังนั้นแล้วก็ไม่ทอดทิ้งครับตำบลบ้านโขดเมืองชลบุรี คนทำให้ไถนาบ้านเราเนี่ยไปค้าขายอยู่ชลบุรีปีหน้าเยอะกว่านี้นะคุณแม่ ปีหน้าเยอะครับ อาจจะภาพยกถวายเลยครับสุดยอดเลยขนลุกเลยให้ดีมีสุ นะครับไม่ลืมบ้านเรา เป็นเจ้าภาพกฐิน เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทตรง
ก็ ได้คนซีบอกขอจองไว้หนึ่งอันตอนนี้เราได้แปดพันแล้วครับ อ่ะสองหมื่นโอ้โห โอ้ปรบมือให้สองหมื่นมีมีใครมากกว่าสองหมื่นไหมครับต้องขอถามก่อนมีไหมมีมากกว่าสอง ขอเสียงปรบมือดังๆครับแล้วก็ ขอเสียงสาธุดังๆอีกสักครั้งครับผม สาธุ
เรากรวดน้ำจนน้ำจะแห้งกลวยแล้วนะเนี่ย อยู่อยู่ตรงไหนเนาะ
สุตังทัตตา วันทันตุสาเพเทกายุโกภวะอภิวันทนาเสเวสเน
กราบพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ของที่ระลึกนะครับจากทางวัดบ้านเนินสวนอ้อยของเรานะครับเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับที่ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับและก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับตั้งแต่ เริ่มจัดงานนะครับตั้งแต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ